ตอนนี้อยู่ที่ไหนครับเด็กจิ๋ว พิพิธภัณฑ์เด็กค่ะ ไปเลยค่ะ โหมีลานน้ำพุด้วยอ่ะ อ้าวมันสำหรับให้เด็กเล่นโดยเฉพาะนี่
เออแต่มีชุดเปลี่ยนนะจะต้องใช้เลยอ่ะ
หรอ เด็กจิ๋วลุยเลยค่ะ ไปเลยลูก
แม่ว่าเมมี่อยู่ในเนี้ยแหละเพราะเมมี่เขาชอบเล่นแบบ
เมมี่เด็กจิ๋วขึ้นเลยลูก
น้ำมุกทำไมเมมี่ใส่ชุดนี้
นะ เขาชอบอะค่ะ
โดดได้ น้ำขยมขยมถูกกันเหรอ
ใช่พี่เขาไม่ให้ขย่มลูก
เขาติดป้ายไว้ว่า
เพราะว่าถ้าเกิดเราขย่มเนี่ยเพื่อนที่ปีนอยู่อาจจะหล่นลงไปก็ได้ค่ะ
ไม่มีเข่งมาดูนี่ลาปา
ค่ะ
มีติดไอ
นี่หนูไม่เอากระเป๋าฝากคุณแม่ไว้ก่อนเหรอเอาไหม ส่งกระเป๋ามาให้ป้ามา
ติดป้ายไว้ โอ้ย
เอาวิ่งไป
จับ
อ่าพี่ระวัง
ไหลไปเลยเด็กจิ๋ว โอ้ยแม่มีไปแล้วจังเลยอ่ะ ปีนทางในสิลูกต้องกลับไปปีนฝั่งนู้นลูกต้องเดินอ้อมปีนฝั่งนู้นค่ะ อ่าเพราะมันเฉียงขึ้นมาแบบนี้ไงลูกเออ เด็กจิ๋วขึ้นไปถึงยนต์แล้วเหรอลูก เด็กจิ๋วขอบคุณพ่อโอมค่ะ เดี๋ยวนี้เขาขุดไดโนเสาร์กันลูกเห็นไหมคะ
กระโดด
แข่งกันแล้วตี้แล้ว
แข่งกันใครขี่ได้เร็วกว่ากัน
แล้วแล้วตี้พิมพ์จะแซงแล้วแล้ว เร็ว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 แข่งกันต้องพิมพ์เร็ว
เอาขาเอาขาไว้ตรงนี้เอาขาวางไว้ตรงนี้เออ
โอ้โห นี่ก็ทำมาให้ตี้กับทิพย์โดยเฉพาะเลยเนี่ยคันนี้
ใช่ใช่ คู่กันพอดีเลยอ่ะ
สบายเลยทิพย์ฮะ
สบายมากเลยพี่ติ๊ก
พอไหมเหนื่อยไหม เหนื่อยยัง
ไหน อ่ะเออพี่เต้อ่ะไหนทำกับน้องแล้ว
อ่ะพี่ตี้แล้วพี่ตี้
เออ